และนามสกุลไร ปับปรี แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นจันไร ปีหน้านี้นะเปลี่ยนพศเขาเปลี่ยนอีกชื่อในชิด นามสกุลหาย วันนี้เราก็ไลฟ์สดนะครับ ของ โกศลโดนละอ
ถามใครล่ะ
นักกีฬาจับลูก
สองเครื่องนะยานะ
ตบมือต้อนรับทีม เฮียต้องกับเจ๊อุ้มเฮียต๋อง เอาละครับเริ่มตะกร้อโดนเท้า40 นาที เป่าเหมือนหมดลม <laughs> มีสองเครื่องไม่ต้องห่วง อย่าให้ชนอย่าให้ชน นพดล
เดี๋ยวต้อง
แมน
ไม่เป็นไรนะ
นี่
เอาพระป่าว่า พระป่าลอยฟ้าแบงค์พันนะครับ
อ๋อวันนี้เขาว่าลำบากมารถยางแตกไหล15 คะแนน โกมินจามิน
ช่วงนี้ก็ขอให้เจ้าของแบงค์พันนะครับ
แชมป์พระราชทานเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่เอง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไหล15 คะแนนมาแล้ว ร้อยตำรวจเอก กวีลื่นพาลาไหล15 คะแนน
ขอบคุณจ้า
เอาละว่าวันนี้จะไล่ 1,500 ทันหรือไม่ทันไม่รู้ละ ไหล เอาละมีคนต่อ 2-1 ไม่ทัน นี่ สบายทันผมว่าทันเอาแต่ไม่ทันเราก็จะปล่อยไป80 นาที ไหล อึ๊บเอ้ยอุ้ยหลุดไป สบายสบาย ทีมต่อไปพุ่มพวงเตรียมตัวไว้ โอ้โหชน แม่
มาบอกนะจะโหสว่าง
ไอ้เบอร์3เนี่ยนะจาลังจาลัง นี่มาหัวมือ15 คะแนนจามิน เอาละค่อยๆเรื่อยๆมาหัวมือ โค้ง ลาย15เป็นไง ปัดโถลมนิ่งๆไฟสว่าง ที่รับพรมาแล้วไหลอีก15 คะแนนเต็ม มันจะไปไหนตอนนี้ไลฟ์สดอยู่โคศกบ้านลาด ข้ามมา กี่ชวนแล้วบอกโกศลมาภาคหน่อยดีว่าไม่เอาขี้เกียจแบ่งค่าไฟ 6,000 ไปแล้ว เขามาช่วยวัดพญาญาติ 6,000 เอาละ สีตะ หามาโอ้โหลายเว้ย10 คะแนนหมายเลข2กี่เราจะพลาดไรเบอร์3มึงยกไปหาพ่อมึงเลย โอ้โหข้ามมาข้ามมา ดีดีดีนพดล ข้ามมา อึ๊บ ไม่โอ้แน่นอนเจ้าอ้อเนี่ยโค้ง เล่นตะกร้อจนมีบ้านมีรถ ตอนนี้อยู่กับเมียยังไม่มีลูกไอ้เมียที่มีลูกเลิกกันไปแล้ว ก็แล้วแต่ว่า ไหล15วันนี้คุณแม่มาเชียร์ด้วย แม่อ้อนั่งนี่ไง หน้าตาเหมือนแม่แน่น่ะเสื้อลายๆนะเนี่ยแม่อ้อ ถามมา ถามจริงๆคุณแม่น่ะแม่อ้อเนี่ยแม่ไหนเนี่ย ใช่ลูกแม่เปล่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกันใหม่นะคะมาต่อกันเลยนะคะ
ได้ข่าวว่าเก็บมาเลี้ยงหรือว่าลูกจริง ลูกอะไรวะมองไม่ทันเลยโค้งหลัง20 คะแนน
สวัสดีฟาฮัทสวัสดีคุณ
ข้ามมา
ลง
โค้
นะคะ
ง 20 คะแนนจามิน
คุณสุรศักดิ์ คุณธนกร คุณวินัย สวัสดีปลาขาวนะคะน้องเอ็มกำลังแข่งอยู่นะคะ
น่าดูวันนี้ นี
คุณเอ็มไง
่
คุณชัยสุดซอย
เต็มไปเลย 20 คะแนน
คุณวิรันนะคะ คุณสุมิตรคุณธนบูรณ์สอนสะอาด
จริง โอ้ยใครสั่งต้มเนื้อมาว่าหอมฉุยเลย
สวัสดีพี่พินิจปัทมัตนะคะพี่นักเกือกความนะคะพานุวัฒน์
นี่ 30 คะแนนหลังห่วงมือ
คุณประชุมพุ่มผลนะคะ
โอ้โห
ชาลิฟ สวัสดีค่ะพี่พร
ข้ามมาข้ามมา หลังห่วงโอมินอีก 30คะแนน
สวัสดีคุณสุนทรนะคะ
มาแล้วมาแล
สวัสดีค่ะฟาร์มพอเพียง สวัสดี้พี่เคประการนะคะ
ว
คุณชลิตนะคะ
เฮียต๋องกับนี่
คุณณรงค์รัตน์ ยังไม่หมดอีกเหรอ
เจ๊อุ้ม ไหล
กับพี่ปาก็ได้
15จะออกมาแล้ว
ยัง พอดีเมื่อกี้แข่งไปทำการแข่งขันไป3 คณะแล้วนะคะ
บาย โอ้ ทหารบกทหารบกจะออกทหารบก
โฆษกแข่งไปแล้วนะคะ
มา
พอดีเมื่อกี้เขาให้
หลังห่วง
ทาง
ไหล
คณะเจ้าภาพของงานศพนะคะเขาขอความร่วมมือนะคะ
ได้มาได้มา
ให้หยุดการแข่งขันแป๊บหนึ่งนะคะ
ข้ามไว้
งดการแข่งขันแป๊บหนึ่งนะคะ
ไหล 15 คะแนนจากสิบเอกธนัยวัฒน์
เพื่อให้พระสวดอภิธรรมก่อนแล้วเราก็มาต่อกันนะคะ
นามสกุล
ตามต่อแชร์ใหม่ครับขอบคุณมากเลยค่ะ
ไหล
คุณสุพจน์มาลีแย้ม
ข้ามา
สวัสดีนะคะ คุณเต่าเตอร์นะคะ
ไหล
คุณอ้อนะคะ สวัสดีผู้ช่วยสงกรานต์นะคะ
ข้ามา
คุณจิรวัฒน์นะคะ
นี่ แม่กูลงคานพวกมึงที่พายเนี่ย
คุณอุกิตสวัสดีค่ะ
ข้ามไว้ ใจเย็นๆโอ้โห
สวัสดีทุกท่านเลยค่ะคุณณรงค์ศักดิ์สวัสดีค่ะ
นี่อย่าโชว์ไว้อย่าโชว์ อย่าโชว์
สวัสดีคุณวิรันนะคะ FC จากชลบุรีนะคะ
นานๆคุณแม่จะมาพับเพียบห่วง
สวัสดี
15แมน
นิชาภานะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่วัดละมุด
นานๆจะพาคุณแม่มาสักทีหนึ่งรถยางแตกอีกโอ้โห
ไม่ได้อยู่ค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปวัดละมุดนะคะ วันนี้มีโฆษกท่านอื่นไปภาคแทนนะคะ พอดี
ไฟห่วง
ติดงานที่วัดพญาญาตินะคะพอดีเขา
หมาห่วงมือ ไหล
เอาไฟกับเครื่องเสียงนะคะ
ดี
เขาเช่าไฟกับเครื่องเสียงมาด้วยนะคะ
ไหล ข้ามมา
แต่พี่โกศลไม่ได้ภาคนะคะ
เนี่ยอยู่ที่ไอ้ตัวเบอร์ 3นี่แหละ
พี่โกศลลงแข่งนะคะ เมื่อเย็นนะคะทำการแข่งขันไปแล้วนะคะ
ไอ้ตัวทำลายเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย
ตอน5 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะคะ พี่โกศลแข่งไปแล้ว
ไหล
ไปย้อนดูกันได้นะคะ
โอ้ย ข้ามมา
อันนี้ลงให้
ดี
ในนามของเจ้าภาพนะคะ
ไฟห่วง 25แมนหมายเลข
เฮียต๋องกับเจอุ้มนะคะเด็กอัมพวานะคะ
1 วันนี้รวมญาติมาเลยโอ้โห ไฟห่วง 25 แมน
ตอนนี้ 330คะแนนแล้วนะคะ
ต้มไก่ต้มไก่
สวัสดีคุณจรูนมาลิทองนะคะคุณฉลองสุขสมัยนะคะ
โอ้โหนี่ถือว่ารวมญาติไฟห่วง
คนเลี้ยงนกคุณรุ่งศักดิ์นะคะ
25 เต็ม มาดีด้วย
คุณตุ้ยนะคะ คอฟฟี่คัท
ข้ามมา ไฟเปล่า15โอ้โหแม่นไว้แมนไว้
ตอนนี้ 370
แมนทำจริงมึงเป็นแขกหรือว่าไทย เห็นเข่าเคิงเยอะจริง
สวัสดีค่ะคุณชัยพรพ่วงเขียวนะคะ
มีเมียหรือยังแมน ถ้ามีกันนะโอ้โหมึงเอ้ยพันกันช่วงล่างมึงชิบหายหมดละ
ใช่ค่ะเดือนนี้มีเยอะค่ะ ใครอยากทราบตารางงานของโฆษกบ้านลาดดูได้ที่หน้าเพจนะคะแอดมินลงตารางงานไว้ที่หน้าเพจแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าหนวดว่าอะไรพันกันเละหมด นั่นหลังนี่ว่าเลิกกับเมียไปแล้วใช่ไหม
แอดมินลงตารางงานไว้ให้ที่หน้าเพจแล้วนะคะติดตามรับชมได้เลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราว่าง1วันนะคะหยุด1วันนะคะเรามาพบกันใหม่ยาวเลยวันที่11นะคะ
ไม่เป็นไร ไม่ดีแล้วก็เลิกไป ไหล ดี ฮะ
สวัสดีอีกรอบนะคะหลวงพ่อ
รถโตโยต้านะครับหมายเลขทะเบียน2
คุณบริ
ขร684กรุงเทพมหานครช่วยขยับรถให้ด้วยครับ อ๋อไม่ได้เอากระจก ไม่ได้เอากระจกขึ้น เดี๋ยวของในรถมีหายนะ ครับ ไม่ได้กระจกขึ้นนะครับเพราะว่าของในรถมีหรือเปล่าครับ
วันนี้นะคะมฤตยูขาวมฤตยูดำนะคะร้อยตำรวจเอกเอกวีลื่นพารานะคะดาบตำรวจโทมินนวนนท์นะคะ
นอกนั้นมันไอคนอื่นไม่เอาสำคัญพกตะกร้อเนี่ยมาเดินผ่านๆเนี่ยมันก็
พี่อ้อนะคะนพดลดวงแถวทองนะคะนักกีฬาทีมชาติไทยนะคะแล้วก็พี่เต่านะคะ
ชะโงกมับมันไปแหละ นี่ เอาแล้วไว้หลังไว้พระให้พรแล้ว
อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยนะคะท่านในวัดชูสุขนะคะ
ไหล 15 คะแนน
จากกองทัพบกน้องแมนนะคะ
จ่าเตา
อนันทการบุญมานะคะวันนี้มาลงในนามของเจ้าภาพนะคะ
ข้ามา อึบทหาร
เฮียต๋องเจอุ้มนะคะ
ค่ายสุรศรีเมืองกาญ
เด็กอัมพวา ตอนนี้ทำคะแนนไป415 คะแนนแล้วนะคะ
นี่ โอ้โห นี่
สวัสดีค่ะคุณสุธิรัตน์นะคะ
โค้งสวยข้างห่วง 15 หลุด
คุณอา หามะนะคะคุณ
ระวังระวัง ดักมา
สวัยนะคะ
หลังห่วงมือโอ้โห
สวัสดีพี่แดงอุทัยนะคะสวัสดีค่ะ
ช้าไม่ได้นะช้าไม่ได้นะช้าไม่ได้นะอย่าทอดนะ ไหล ช้าไม่ได้อย่าให้ทอด
วันนี้โฆษกไม่ได้ไปที่วัดละมุดนะคะวัดละมุดเป็นรอบชิงชนะเลิศประเภท
ไหล ดี ไหล
มือใหม่เสียบขอนะคะ
โอ้โห
วันนี้โฆษกมาทำการแข่งขันอยู่ที่
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
วัดพญาญาติ
ใจเย็นเย็น
สมุทรสงครามนะคะอัมพวา
หลังห่วงมือ
กับนมัสการหลวงพี่เฉลิมชัยม่วงรอดอีกรอบนะคะ
เต็มจามิน จามินจามิน30คะแนนไฟห่วงมือดี
มาชมกันต่อค่ะ
ข้ามมา
ไม่น่าเชื่อมาอยู่คณะเดียวกันได้นะคะ
โค้ง
ต้องเชื่อค่ะ
ข้างเปล่า ศีรษะ
ถ้าทีมงานโฆษกบ้านลาดจัดให้นะคะ
อย่าให้ทอดเว้ยข้างห่วงมือ15จ่าอ้อ
ได้ดูตะกร้อดีๆค่ะ
จ่าอ้อพอมึงเข้าทิ้งแม่มสะดุ้งโหยงเลย
จะได้ดูซุปตามารวมตัวกันนะคะ
ไม่รู้เป็นอะไรข้างห่วง ดี โอ้โห
เอาชุดต่อไปเชิญ
ดี
ไปบอกป้าเลย
นะครับชุดต่อไปเชิญนะ
พับเพียบห่วง
ใครอยากได้ตะกร้อแบบ
ครับ
หลังห่วงมือมาแล้วของแท
ไหนหรือการแข่งแบบไหนติดต่อโฆษกบ้านลาดได้เลยนะคะ
้
เอาใครจะถวาย
ติดต่อ
นี่นะเว้ย
ได้
สังฆทาน
ของแท้
เลย
เข้าพร้อมๆชุดนี้เลยนะ
ของแท้ ไหล
เข้าพร้อมๆกัน
อันนี้โฆษก
มา
เลย
บ้านลาดจัดมาให้ชมกันเลยนะคะ
ไหล
ระดับซุปตารวมตัวกันเลยนะคะ
ไฟห่วง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเรื่อย
เชิญนะครับใครจะถวายเอา
สวัสดีคุณไกรสันนะคะ
ๆนี่
พร้อมๆกันเลย
ศักดิ์สิงห์ทองนะคะ
ไหล15 มาแล้ว
ตอนนี้ใครนำ ทีม
หมวด M
เทศบาลบางยาแพรกค่ะทีมโฆษกบ้านลาดนะคะกับพี่หลงนะคะแล้วก็น้องหมูนะคะนำอยู่นะคะ 1,515 คะแนนนะคะ
เต็มด้วยหมวด M ไฟห่วง ข้างห่วง โค้ง หมาห่วงมือโอ้โหเกือบเข้ายอด
สวัสดีคุณชวลิตนะคะสอนเมืองนะคะ
ข้างห่วงมือ
คุณแดงดอนตูมคุณวราลักษณ์ใหม่น่าจะจากชุมพรนะคะคุณหลักชัยเรืองฤทธิ์
ไม่เข้าก็สวยลมนิ่งเว้ยลมนิ่ง โค้งจ่าอ๊อ ไหลแมน โค้ง
เดี๋ยวแอดมินเดินไปดูแต้มให้แป๊บหนึ่งนะคะมันมองไม่เห็น
ไหล 15คะแนนไว้แมน
สวัสดีคุณปีชายินดีพจน์นะคะ
สังกัดการท่าเรือ มา ไหล ข้างห่วง ไหล ข้างห่วง ศีรษะ เสียจังหวะไว้แมนไว้ พับเพียบห่วง ไหล พับเพียบห่วงมือ15มันจะไปไหนจ้าอ๋อโธ่ปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวกูเสนอให้เลยให้ได้ในร้อยเลยนะ แต่มึงต้องห้อยกระบอกด้วยนะ อึ๊บ นี่ไอ้เบอร์3นี่เป็น ทำงานมีทรัพยากรน้ำดีเพราะว่าทำงานเกี่ยวกับลังน้ำพับเพียบห่วง15ที่จ่าอ๋อ
ตอนนี้นะคะคะแนนนำอยู่นะคะเป็น ทีมเทศบาลบางยาแพรก 1,515 คะแนนนะคะ
สบาย
อันดับ2เป็นสิทธิ์วัดคู 1,180
เต็มด้วยจ่าอ๋อ หลังห่วงมือ ศีรษะ
อันดับ 3
โอ้ยหลุดไว้เอาไว้ไอ้ทรัพยากรน้ำไหล
มิตรลุ่งโลดนะคะตอนนี้นะคะ 1,020 คะแนนนะคะ
โค้ง
อันนี้ทีมที่4นะคะ
ข้างห่วง
เจ้าภาพนะคะเฮียต๋องเจอุ้มนะคะกำลังทำการแข่งขันอยู่
เล่นไปเล่นไปเบอร์ 3มึงจะเป็นสัตว์น้ำเขานะข้างห่วงมือ 15 ทางส่วนนี้เยอะด้วยนะ
ตอนนี้คะแนน 535 คะแนน สวัสดีคุณกัญญารัตน์นะคะ
มา ที่ว่าให้พูดตะกอนก็ให้พูดข้างห่วง
สวัสดีคุณอานันต์พุ่มแจ่มนะคะคุณบุญชูคำสวัสดิ์
15 หมวดเอ็ม
มาพบกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ทางเจ้าภาพขอให้หยุดแป๊บหนึ่งนะคะหยุดการแข่งขันแป๊บหนึ่ง
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้โหดักไว้ดักไว้
ให้พระสวดอภิธรรมศพแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้โธ
เราก็มาพบกันต่อ
มึงจะแปลไปไหนมึงนะโค้งหลัง20คะแนน เกินไหม เกินจ่ามินไม่ได้เกินเขารู้ ไฟห่วง25โอ้โห เชื่อได้วิธีนี้ก็ต้องเข้าอ่ะคอยดูได้ท่านผู้ชม โอ้มึงทำให้กูไข่หน้าจ่า สั่งขังฮิป โค้ง20โอ้โหหลุดไป ไหล โค้งมา
มีไก่จริงแล้วทำไมอะมีไก่
ลาย 15เล่นดีไว้แมนว่า หุ่นก้านใช้ได้ มีเมียหรือยังไม่รู้ไอ้ฮา
สวัสดีคุณปัญญายอดสุวรรณนะคะคุณปิยะ
ให้กับน้องสาวจะให้น้องสาวคนนึงไปแล้ว
นัทแต้เกษมนะคะโอเคโอเค
ดี มาเป่าอ๊อกอีก 10 คะแนน
หนูจะตกใจอะไรกับไก่อะลูก สวัสดีคุณปัญญาพลนะคะ
โอ้โห แม่เองขัดพับขัด
สวัสดีคุณนิธินันนะคะคุณสมใจ
นั่งขัดสมาธิดูเลยอ๊อกเอ้ยคงนึกในใจไม่เปรี้ยวตีนที่ไผ่อยากจะเล่นมั่ง
โอ้ยพ่อดารากลัวไก่
มา อยากจะลงไปแทนลูกจริงๆมา
ตอนนี้600คะแนนแล้วนะคะ เวลาดีมากเลยนะคะ
ดูแล้วเปรี้ยวตีนน่ะ ดี ไฟเปล่า ข้างห่วงเรียบร้อย 15 มีลูกชายที่เก่งแล้วมันก็ดีนะคุณแม่นะ
ลูกข้างบ่วงมือจากพี่อ้อนะคะ สวัสดีคุณพรชัยนะคะ
ทำชื่อเสียงให้วงตระกูลรับราชการ
คุณราชันสวัสดีค่ะ
มีภรรยาที่ดีสอกอีก20คะแนน โอ้ยสอกแม่นด้วยทีแรกนึกว่ามันเอาไปยันกับฟูก ดูดิดู ศอกทีนี้ศอกที่ผายละ มา ทำไว้ ไฟเปล่า หลังห่วงโอ้โหนิ่มนวลและสวยงาม เอาไม้เอาไอ้ทรัพยากรน้ำตั้งมาแม่มึงตั้งดีมากมึงตั้งดีมาก ศอก เอา กูว่ามึงก็บอดไอ้เต่าก็ได้2 เม็ดนั่นแหละมาห่วงมือโค้งมาเรื่อยๆศอก ศีรษะ ถนัดซ้ายถนัดขวาได้หมดไหล ดี ไหล
ตอนนี้
ข้างมา
635คะแนนนะคะ
โค้ง
เสียงที่ได้ยินอยู่นี่
แม
นะคะโฆษกพี่ภาคนะคะนยูนนะคะ
่แล้วใครว่าจะเข้าไอ้เหี้ยเอ้ย
บางท่านก็เคยอาจได้ยินแล้วนะคะนยูนนะคะคุณประยูนนะคะนยูนปากท่อ
มึงนะไอ้ทรัพยากรน้ำ มา
สวัสดีพี่แชร์ค่ะแชร์ให้แล้วอีกรอบขอบคุณค่ะ
อึ๊บ ดักไว้ดักไว้
สวัสดีครับ
ข้างห่วง15 มันจะไปไหนจามิน
ศิวะพงษ์เจริญสุข ตาดำนะคะ
เอานะทีมต่อไปทีมพุ่มพวงไม่รู้ใครมั่ง
พัฒพงศ์คุณ สลันนะคะ
ข้างห่วง อึ๊บดี
คุณจำลองสวัสดีค่ะ
เขาเรียกผู้กองหรือเขาเรียกผู้หมวดไม่รู้ ร้อยตำรวจเอกนี่เขาเรียกอะไร อ๋อผู้กองแล้วถ้าผู้หมวดนะ ผู้หมวดต้องร้อยโทเฮ้ย ไอ้เบอร์3นะพันจ่า พันจ่าทรัพยากรน้ำดี สบายมึง สบาย ถ้ามึงแพ้ มาห่วงมือ15หมายเลข 6 จามิน
ตีใหญ่สวัสดีค่ะ คุณไพบูลย์สมบูรณ์ศิลป์สวัสดีค่ะ
นี่ มาห่วงมือโอ้โห
คุณดำรงฤทธิ์
แจ๋วเว้ยทรัพยากรน้ำตรงเป๊ะเลยอะ นี่
ตอนนี้665
หลังห่วง นี่ไอ้หลังมึงป้อนหลังกูหน่อยดิป้อนหลังกูหน่อย โค้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้ามไว้ นี่ หลังไว้ชุดนี้เสื้อมีเบอร์เก่าไหม ขอตวงไว้ ดี ดีใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆข้ามมา ไฟห่วง25ผู้กองเอ็ม นี่ นี่โอ้โห ว้าวชิบหายแล้ว ภรรยาทรัพยากรนะ25ครั้งที่สอง โอ้มาแล้วโอ้นี่แต่งตัวทองเพียบเลยได้ข่าวว่าถูกหวยด้วยงวดที่แล้ว
พี่เต้า เมน
481อะไรเขานะ
ถุง
ถูกเยอะ สิพายแล้วดูผวงเตะดิ ยิ่งเล่นยิ่งเหมือนเฮีย อึ๊บ โค้งเดี๋ยวไปดูผู้พวงมีเฮียอย่างนั้นอีก อึ๊บ ไหล อยู่ค่อยๆค่อยๆมาห่วงมือ ไฟห่วง25น่าจะเต็ม ไอ้หลังมึงตั้งให้หลานกูเล่นมั่งได้หลัง อึ๊บ
สวัสดีพี่วีระสว่างอารมณ์นะคะคุณภูสิทธิ์นะคะ
เย็นๆใจเย็นๆมา
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่
หลังห่วงมือ
740คะแนนนะคะ
ข้ามไว้ สบายมึงก็ลุนกันไปลุนกันมาหอนกลบหมด
สวัสดีจาก มาริสาฟุ่มเฟือยนะคะสวัสดีครับปิง
ข้างห่วง 15 หมายเลข6จามินเต็ม หมาห่วงมือ15เต็มโอ้โหเข้าขนาดนี้จะเหลือหรือวะ นี่ ไฟห่วง โค้งโอ้โหดักไว้ดีจ้าวะ แม่น แม่ตรงเป๊ะเลยเฮีย ข้างห่วง มึงไม่เห็นในเบอร์2เหรอ
สวัสดีค่ะคุณสมมาต
โค้ง
รคงแถวทองนะคะ
ฮะ
คุณแม่ก็นั่งอยู่ข้างๆนี่เลยค่ะคุณสมมาตร
ข้ามมาข้ามมา เรียบร้อยโค้งหลัง
คุณแม่นั่งตบมือข้างๆแอดมินนี่เลยค่ะ
25เอ้ยโค้งหลัง 20 คะแนน
คุณแม่รู้จักไหมคะใคร เอาคุณแม่ให้จูไว้ไม่ให้บอกว่าแม่มา
โค้งหลัง โอ้โหสั่นไปนิดหนึ่งผู้กอง
เอาเป็นว่าไม่รู้แล้วกันนะคะว่าแม่มานะ
นี่ ไหล
สวัสดีคุณชัยยศช่างทองนะคะ
โค้ง นี่ มาเปล่า10คะแนนจามิน ดี
คุณแม่ให้บอกว่าให้ไม่รู้ให้ไม่รู้นะคะ
ไฟห่วง
ว่าแม่มานะ
โค้ง ข้างเปล่า
สวัสดีครับบรวี
ข้างเปล่า
ไม่โอ้โหชื่อเฟซชอบมากเลยค่ะ
ดีโอ้โหหลุด
ไม่ได้ยินมุดดินอยู่
โค้ง
ชื่อเฟซโดนใจเลย
ไฟห่วง
ตอนนี้800คะแนนแล้วนะคะ
โค้ง ไฟห่วง โค้ง ไฟห่วงสั่นไว้สั้น มา พับเพียบห่วง15แมน เขาท่าเก็บได้หมด ข้ามา หมาห่วงมือดีแม่ จับไว้ ข้างห่วง ดี เอาใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น มา ดี ดี โค้ง ไฟห่วงต่ำไว้จ่าไว้ จ่าไว้ จำมาจำมาจำมา
มีพิซซ่าหนูเลยเอาไหม
ลูกแม่ไหนวะ หลังห่วง
พิซซ่าเอาไหม
โอ้โห
เอาพายเหรอ
ดี โค้ง
พิซซ่าไม่เอาเหรอ
สบาย โอ้โหหลังห่วงสั้นไว้ ดี โค้งสั้นอีกข้างห่วง ดี พับเพียบเนอสิ